หนาวอ่ะ
<laughs> อุ๊ยโอปป้ากังนัมสไตล์
เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ ฝึกงานเหนื่อยเปล่า
<laughs> ตอนนี้ที่เชียงใหม่หนาวมาก
โอ้หนาวมากมีความสุขมากๆเลยอ่ะ เห็นที่พักหลายๆคนนะ เราแบบว่าเป๊ะอะชอบอ่ะ
แต่ของเราขอบอกว่า first day เท่านั้น
วันนี้เราพาเที่ยวเว้ยแบบว่าดอยอินทนนท์น่ะแกสูงสุดในประเทศไทยอ่ะเฮ้ยมีที่ไหนอ่ะ
จริงเหรอ
เออหนาวมากๆเลยอะแต่ว่าดอกไม้สวยมากเลย ดูแบบพาโนรามาเลยสิ
พาไปชมดอกไม้เลยค่ะ
ดูแบบพาโนรามาเร็ว
เชิญ
อ่ะไปแล้ว สวยปะ เออ ก็อย่างเงี้ยแหละนะ ก็บอกให้มาฝึกเชียงใหม่กันก็ไม่เชื่อ ก็อย่างเงี้ยแหละ สบายงานก็ชิล สบายสบายใช่ไหมเบล
ถูกต้องแล้วค่ะ
เราจะส่งกล้องต่อไปเลยค่ะ
ตลอดเวลาที่เราอยู่มานี่ค่ะมีความสุขมากกินก็กินเยอะเวอร์ ดูจากโมได้เลยค่ะ จะลดน้ำหนักแล้วค่ะ ไม่เอาแล้ว เอาโมแล้วเร็วไม่เอา
แล้วเจอกันนะเพื่อนๆ